หัวหินถิ่นมนต์ขลัง มีคำกล่าวกันว่า ถ้าใครที่มาหัวหินแล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปกับสถานีรถไฟ ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงหัวหินอย่างแท้จริง สถานีรถไฟหัวหินสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2454 เป็นรูปแบบผสมระหว่างอาคารไม้แบบบังกะโล และศิลปะตะวันตก ซึ่งนับได้ว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยงามที่สุดบนแผ่นดินไทย แต่ทุกวันนี้อาคารสถานีหลังนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว โดยมีการสร้างสถานีแห่งใหม่ ห่างจากอาคารเดิมไปทางทิศใต้เพียงเล็กน้อย เป็นอาคาร 3 ชั้น รวมชั้นใต้ดิน มีขนาดใหญ่ทันสมัย แต่เมื่อย้อนกลับมามองอาคารหลังเก่า ก็อดที่จะใจหายไม่ได้ว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมา สถานีรถไฟหัวหินไม่เคยว่างเว้นผู้คน ในทุกๆวันจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับป้ายและอาคารสถานี รวมทั้งพลับพลาพระมงกุฎเกล้า แต่ในทุกวันนี้กลับมีแต่ความเงียบเหงาเข้ามาแทนที่ ไม่ต่างอะไรกับบ้านร้างที่ไร้ผู้คน ก็ได้แต่หวังว่าสักวันอาคารสถานีหลังนี้จะได้รับการพลิกฟื้นคืนชีวิต ให้คงความสดใสสวยงามเฉกเช่นอดีตกาลที่ผ่านมา